ทีนี้อ่ะเรื่องถัดไปหัวข้อที่2นะคะของบทนี้เป็นการรักษากรดเบสของเลือดนะคะ เราต้องคิดก่อนว่านักเรียนลองเดาหน่อยว่าปกติเลือดของเราเนี่ยน่าจะเป็นกรดเป็นเบสหรือเป็นกลาง มาเดามา ไม่มีใครพูดกับฉันอีกแล้ว <laughs> พูด คิดว่า
เป็นเบสค่ะ
เป็นเบสเหรอจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ทำไมถึงเดาว่าเป็นเบสอ่ะ อ๋อเดา
เพราะเดาค่ะใช่
<laughs> คิดว่าอะไรน่าจะสมดุลที่สุดระหว่างกรดเบสกลาง
กลางค่ะ
เป็นกลางค่ะ
เป็นกลางนะเป็นกลางทุกคนอ่ะจด ที่แบบประมาณ pH เท่ากับ7ใช่ไหมแล้วน่าจะเคยเรียนเนาะ pH 1 0 สิ pH 0ถึง14อย่างเงี้ยค่ะ เลือดอาจจะเป็นกลางนะคะถ้าปกติเนาะเพราะฉะนั้นการควบคุมการรักษาดุลยภาพของกรดเบสในเลือดอะถ้าเลือดมันกลายเป็นกรดร่างกายจะมีกลไกสักอย่างหนึ่งเพื่อกลับให้เลือดกลับมาเป็นกลางให้ได้หรือถ้าเลือดเป็น ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะทำให้เป็นกลางให้ได้นะคะทีนี้กลไกที่จะช่วยนะคะเดี๋ยวอธิบายในสไลด์ถัดๆไปเนาะแต่ว่าเราดูอันนี้ก่อนว่าเลือดมีแนวโน้มที่จะเป็นกรดหรือเป็นเบสมากกว่ากันนะคะ ควรจะพูดถึงการหายใจระดับเซลล์เนาะอันนี้คือการสร้างพลังงานของเซลล์ถ้านักเรียนจำได้มันคือ ATP นะคะที่เราเรียนไปตอนเรื่องการลำเลียงสารนะคะ เซลล์เนี่ยเขาจะอยากได้พลังงานเพื่อเอาไปใช้ในกระบวนการอื่นๆต่อไปเนาะกระบวนการย่อยอาหารกระบวนการลำเลียงสารอะไรเงี้ยต้องใช้พลังงานนะคะซึ่งได้มาจากการหายใจระดับเซลล์นะคะเป็นการสร้างพลังงานได้มาเป็นสมการนี้ อันนี้คือทุกคนยังทันควรอยู่ไหม ทันไหม
ทันค่ะ
นะอ่ะ ตอนนี้นึงเผื่อมีคนไม่ทันนะคะรู้สึกพูดเร็วไปนิดนะคะปกติเลือดเป็นกลางเนาะแต่เรามาดูหน้านี้ว่า เลือดเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นกรดหรือเป็นเบสมากกว่านะคะก็เลยดูที่การหายใจระดับเซลล์เพราะปกติเนี่ยเซลล์จะหายใจระดับเซลล์เพื่อสร้างพลังงาน สมการการหายใจระดับเซลล์คือบรรทัดนี้เนาะ ใช้อาหารนะคะอาจจะเป็นน้ำตาลไขมันโปรตีนอะไรก็ได้นะคะแล้วก็มีออกซิเจนเนาะ สร้างออกมาได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์น้ำแล้วก็พลังงานนะคะนี่เขาก็เลยถามว่าไอผลิตภัณฑ์เนาะด้านขวาของสมการนี้ค่ะมันจะเอาไปทำอะไรต่อนะคะ เพราะว่าเซลล์ต้องการแค่พลังงานเนาะมันเขียนไว้ให้แล้วนะคะ พลังงานเซลล์เอาไปใช้ในเมตาบอลิซึมเนาะส่วนคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะน้ำเนี่ยจะยังอยู่ในเซลล์นะคะเพราะว่าน้ำสามารถเอาไปใช้ต่อทำอะไรก็ได้นะคะ ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยซึ่งเป็นของเสียจากการหายใจระดับเซลล์เนี่ยค่ะมันจะถูกลำเลียงไปในเลือดนะคะเพื่อที่จะขนส่งไปที่ปอดนะคะแล้วเราก็จะหายใจออกเนาะอันนี้เรียนอาจจะจดเพิ่มนิดนึงเนาะ หายใจออกนะคะ เนาะเราเอาหายใจออกเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะคะเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เป็นของเสียเนาะทีนี้ในเลือดเนี่ยนะคะมันจะมีน้ำเนาะเลือดมีน้ำอยู่นะคะคาร์บอนไดออกไซด์ก็เลยจะไปรวมกับน้ำนะคะอันเนี้ยถ้าคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับน้ำมันจะเป็นกรดหรือเป็นเบส
เป็นกรดค่ะ
ทราบไหม เป็นกรดทุกคนเคยกินคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในน้ำไหมคะ
เคยค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
น้ำอัดลมไหมคะ
ทุกคนตาม ทันใช่ไหมเนาะคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในน้ำที่ปกติเราเจอก็คือน้ำอัดลมนะคะ สมการข้างบนคือการหายใจระดับเซลล์เราได้พลังงานออกมาเซลล์ไปใช้นะคะคาร์บอนไดออกไซด์ต้องกำจัดทิ้งกำจัดทิ้งอันนี้คือสิ่งที่เราต้องกำจัดนะคะ เขียนต้องไปด้วยละกัน ต้อง กำจัดทิ้ง ทีนี้กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งทางหายใจออกเนาะแต่คาร์บอนไดออกไซด์จะรวมกับน้ำนะคะก็เลยได้เป็นสมการข้างล่างเนาะคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับน้ำได้เป็นกรดคาร์บอนิกนะคะ ตอบลบกอไก่ออกให้หน่อยนะกรดคาร์บอนิกก็คือเหมือนกับน้ำอัดลมที่เรากินนั่นแหละนะคะแต่ว่ากรดคาร์บอนิกที่อยู่ในเลือดเนี่ยเขาจะอยู่ไม่สุขนักเรียนเขาจะแตกตัวมาเป็นไอออน2ชนิดนี้นะคะคือไฮโดรเจนไอออนกับไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนะคะ ตัวที่ ไฮโดรเจนไอออนเนี่ยมันจะมีสภาพเป็นกรดนะคะซึ่งแปลว่าจะทำให้เลือดเราเป็นกรดหรือเป็นเบสมากกว่ากัน ถ้ามีสมการหายใจระดับเซลล์ขึ้น
เป็นกรดค่ะ
เป็นกรดนะทุกคนซึ่งอันนี้ก็ต้องกำจัดทิ้งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะร่างกายเนาะเลือดมักจะเป็นกรดมากขึ้นเพราะว่าเราได้คาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจระดับเซลล์นะคะ สิ่งที่เราจะต้องกำจัดทิ้งจะมีอยู่2อย่างนะคะคือกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งแล้วก็กำจัดไฮโดรเจนไอออนทิ้งนะคะเราจะใช้2อวัยวะด้วยกันในการกำจัดนะคะถ้าเป็นกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์เนาะเราจะใช้ ปอดนะคะก็คือเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปหายใจออกเนาะ ส่วนถ้าเป็นไฮโดรเจนไอออนนะคะมันละลายอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำเลือดแปลว่ากำจัดทิ้งต้องใช้อวัยวะไหนนักเรียน ได้ไหม ไฮโดรเจนไอออนละลายอยู่ในน้ำซึ่งน้ำอยู่ในเลือด
ไตค่ะ
ใช้อวัยวะไหนดี ใช้ไตเนาะอันนี้ดู concept คร่าวๆก่อนเนาะ เลือดมักจะเป็นกรดซึ่งไอ้กรดเนี่ยมันเกิดจาก2อันนี้คาร์บอนไดออกไซด์กับไฮโดรเจนไอออน เราก็ต้องกำจัด2อันนี้นะคะไปต่อนะคะ ทีนี้เราดูกลไกอันแรกก่อนนะคะกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์โดยปอดเนาะ เหมือนเดิมนะคะดูความเข้มข้นของเลือดอีกแล้วนะคะความเข้มข้นของเลือดเนาะดูว่าถ้าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยมีคาร์บอนไดออกไซด์กับไฮโดรเจนไอออนมากขึ้นเนาะแปลว่าเลือดเป็นกรดแล้วนักเรียนเขียนเพิ่มตรงนี้นิดนึง เลือดเป็นกรดนะคะซึ่งไม่โอเคนะคะ ต้องร่างกายต้องทำให้กลับมาเป็นกลางให้ได้นะคะ มันจะส่งสัญญาณไปที่ส่วนสมองส่วนควบคุมการหายใจนะคะซึ่งมี2ที่นะคะมีที่พอนกับเมดัลลาเนาะอยู่บริเวณก้านสมองนะคะ สไลด์ตอนต้นคาบเราเรียนไฮโปทาลามัสกับต่อมใต้สมองไปเนาะถัดลงมาอีกนิดนึงจะเป็นพอนกับเมดัลลาเป็นสมองควบคุมการหายใจเนาะทำให้เพิ่มอัตราการหายใจให้เร็วและลึกขึ้นนะคะนักเรียนลองหายใจให้เร็วและลึกขึ้นก็ได้นะลองดูนะคะ อันนี้คือเพิ่มการหายใจออกนะคะ หายใจออกมากขึ้น อันนี้คือทิ้งคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่สมดุลแค่นี้เลยนะคะมีสมองสองส่วนเพิ่มเข้ามานะคะทันไหมคะ ได้ไหมได้ไหม ชายาดาทันไหม
ทันค่ะ
คนไปต่อนะ อันนี้ดูความเข้มข้นของเลือดเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ไปบอกสมองส่วนพอนกับเมดัลลาออบลองกาตานะคะก็หายใจออกมากขึ้นนะคะ เป็นกลไกที่1ในการลดความเป็นกรดของเลือดนะคะทีนี้ถ้าเป็นอีกอันนึงนะคะก็คือใช้ไตเนาะไตก็จะตรวจจับจากความเข้มข้นของเลือดเหมือนเดิมนะคะว่ามีไฮโดรเจนไอออนกับคาร์บอนไดออกไซด์มากหรือยังเห็นไหมเหมือนเดิมเลยถ้ามีคาร์บอนไดออกไซด์กับไฮโดรเจนไอออนในเลือดมากขึ้นแปลว่าเลือดเป็นกรดใช่ไหม คนเงยหน้าดูก่อนนะ นี่นะคะเลือดเป็นกรดเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะคะคือเราต้องลดกรดให้กรดมันน้อยลงกับควบคู่กันคือเพิ่มสารที่เป็นเบสเข้ามาเห็นไหมสองฝั่งจะทำคนละอย่างแต่ว่าทำควบคู่กันเกิดขึ้นที่ไตนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งด้านซ้ายนะคะคือลดความเป็นกรดเนาะก็คือเอาสารที่เป็นกรดทิ้งไป ที่ไตนะคะสารที่เป็นกรดเนี่ยจะมีอยู่2อย่างหลักนะคะคือไฮโดรเจนไอออนกับแอมโมเนียมไอออนควรเขียนไว้ข้างบนขวาของสไลด์นะลองอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ มีไฮโดรเจนไอออนกับแอมโมเนียมไอออนถูกหลั่งทิ้งไปนะคะ แล้วก็ถูกหลั่งทิ้งไปกับปัสสาวะนะคะ ส่วนถ้าเพิ่มความเป็นเบสก็คือมีการดูดกลับสารที่เป็นเบสเพิ่มขึ้นใช่ไหมดูดกลับสารที่เป็นเบสสารที่เป็นเบสจะมี2อันมีไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนะคะกับโซเดียมไอออนนะคะดูดที่ไตเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เข้าสู่สมดุล ฉันต้องอธิบายอีกรอบไหมทันไหมคะ ทันกดยกมือก่อน เรียนดู concept ก่อนนะแล้วค่อยไปต่อ อ๋อนึกว่าทุกคนก็คือหายไปแล้ว จริงๆมันจะมีไอออนชนิดอื่นๆด้วยเนาะแต่ว่าเราไม่พูดถึงแล้วกันนะคะ แต่ว่า concept สำคัญนะคะคือเราร่างกายตรวจจับจากความเข้มข้นของเลือดเนาะถ้าเลือดเป็นกรดเราต้องลดกรดแล้วก็เพิ่มเบสนะคะแล้วก็ทำงานสองอันนี้เนาะแล้วก็เข้าสู่สมดุลเนาะควรมีเขียนไว้ให้ในสไลด์แล้วเนาะควรขอเปลี่ยนสไลด์เลยได้ไหม จดอะไรอยู่ปะ ต้องซูมอะไรปะ ไม่ตอบชั้นหนึ่งนะคะอ่ะไปหน้าสรุปนะคะ อันนี้คือเอาการทำงานของสองอย่างมารวมกันเนาะด้านซ้ายนะคะจะเป็นการทำงานของปอดเนาะ ด้านขวาเป็นการทำงานของไตนะคะอันนี้ดูความเข้มข้นของเลือดที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมที่มีคาร์บอนไดออกไซด์นะคะกับไฮโดรเจนไอออนเพิ่มขึ้นในเลือด นี่คือเลือดเป็นกรดหรือเป็นเบสนะ
เป็นกรดค่ะ
คิดเร็ว มีนักเรียนลองไปทบทวนอีกทีว่าทำไมเลือดถึงเป็นกรดนะคะแล้วเขาก็ไปบอกว่าเฮ้ยปอดเธอต้องสมองส่วนพอนกับ medulla oblongata เนี่ยต้องหายใจออกมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็เข้าสู่สมดุลส่วนถ้าเป็นไตเนาะจะทำสองอย่างนะคะคือลดกรดเนาะเกิดการหลั่งสารสองชนิดนี้นะคะไฮโดรเจนไอออนกับแอมโมเนียมไอออนเนาะแล้วก็ดูดกลับส่วนที่เป็นเบสนะคะเพิ่มเบส นี่คือเหมือนเดิมเลยเนาะมีไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนกับโซเดียมไอออนเนาะเพิ่มเบสขึ้นมานะคะก็จะเข้าสู่สมดุลเย่ หมดแล้วใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะถามไหมคะ อุ๊ย